สวัสดีค่ะ ทักทายแฟนเพจชาวสมุทรปราการด้วยนะคะ ตอนนี้มัดอยู่ที่ซอยนาฏสุนทรนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะ ตอนนี้มัดเดินทางมาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนะคะ อธิบายวิธีการใช้งานตัวรถให้กับลูกค้าอยู่นะคะ นี่เลย เคสนี้นะคะเป็นรถของ คุณอ้ำคุณแพทนะคะ เป็นแฟนเพจจากสมุทรปราการของเรานะคะ ลูกค้าเลือกเป็น Space Cab สามจุดศูนย์ เอส นะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะ เอส ดี เอ มีจอพร้อมกล้องถอยเรียบร้อยนะคะ คันนี้จบตามโปรนะคะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าเลือกลายล้อแม็กนะคะ ลงเป็นล้อ ที อี นะคะ สีดำแบบนี้เลย เลือกน็อตดำนะคะ ดุมดำแล้วก็ครอบเบรกเป็นสีแดงนะคะ พร้อมโหลดจัดทรง ตัวนี้โหลดจัดทรงหน้าสองหลังสามนะคะ คันนี้ลูกค้าทำกิจการเกี่ยวกับขายมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็คือจบตามโปรเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว เอส ดี เอ นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาจะมารีวิวเบื้องต้นให้ดูนะคะ กระจังหน้าค่ะ ตัวนี้ จะเป็นสีดำเงาเงาแบบนี้นะคะ จะเป็นทูโทน นี้เลยนะคะ น่าจะดุมากนะคะ หน้าดุหน้าคม รุ่น S จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลายล้อแม็กเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ สามารถเลือกได้ตามชอบเลยเนาะ เรามีให้เลือกหลายลายนะคะ คันนี้เลือกเป็นยาง สองห้าห้าทับห้าศูนย์ นะคะ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะ คันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ คันนี้ลูกค้าติดวัดบูธนะคะ เปลี่ยนท่อซิ่งปลายไดนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กโหลดจัดทรงนะคะ แล้วก็ด้านหลังติดเป็นค้ำหลบป้ายนะคะ เป็นตัวค้ำหลบป้าย สวัสดีพี่สถิตด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลาะๆนิดนึง <laughs> อ่า ตัวนี้นะคะ ด้านหลังลูกค้าจะติดเป็นตัวค้ำหลบป้ายแบบนี้นะคะ รุ่น เอส ดี เอ นะคะ มาพร้อมกล้องถอยเรียบร้อยนะคะ นี่เลยจะ built-in เข้าไปกับตัวฝาเปิดกระโปรงท้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นท่อซิ่งปลายไดนะคะ แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ โหลดจัดทรงนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เนาะ ติดเป็นตัว นี้อ่า ตัวนี้เป็นวัดบูธนะคะ ตัวนี้จะเป็นภายในนะคะของตัว เอส ดี เอ นะคะ จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกับตัว แอล ดี เอ เลยนะคะ ลูกค้า ราคาย่อมเยานะคะ ได้ ราคาประหยัดแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานจัดเต็มนะคะ isuzu จัดให้ <laughs> เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้านิดนึง สวัสดีน้องแพทนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ คุณแพทเป็นแฟนเพจจากสมุทรปราการ
ใช่ค่ะ
อ่าติดตามพี่มัดมานานยังคะ
ติดตามมานานแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นไงบ้างออกรถกับพี่
ก็ออกรถกับพี่มัดง่ายค่ะ แล้วก็พี่มัดคือใจดีคือดูแลดีทุกอย่างเลยค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับแคปนะคะ ก็จะเป็นแคปเปิดได้นะ ทุกรุ่นนะคะ ได้เป็นของ isuzu นะคะ ตัวนี้นะ รุ่นนี้นะคะ มีสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทานะคะ ใครสนใจสีไหนก็ทักเข้ามาปรึกษามาได้นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะคะ สีเทาแลมโบก็มีนะคะ รุ่นนี้ อ่า แล้วก็บ้านลูกค้าอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทำเกี่ยวกับกิจการมะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวไปหาคุณแม่ก่อน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตข้ามถนน สักครู่หนึ่งนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ หนูขอไลฟ์สดพาชมมะพร้าวน้ำหอมนิดนึงนะคุณแม่ <laughs> อันนี้จะเป็นบ้านลูกค้านะคะ ลูกค้าก็ทำกิจการนี่เลย มะพร้าวน้ำหอมนะคะทำส่ง นี่ มะพร้าวเยอะมากนะคะ ลูกค้าทำเองส่งเองนะคะ เชื่อว่าแฟนเพจหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะรับจากลูกค้ามาไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้กิจการแบบว่า รุ่งเรืองมาก เดี๋ยวคุณแม่ฝากร้านนิดนึงว่าแบบของเราเป็นชื่อร้านอะไรคุณแม่
อ๋อ โอโบมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะอืม
เพจเพจมีทั้งเพจแล้วก็ทั้ง เฟซบุ๊ก อะไรพวกนี้มีหมดค่ะ เข้าไปดูได้นะคะ
ของเราขายส่ง
ขายส่ง ขายปลีก
อืม
ขายส่งค่ะ ทั้งน้ำทั้งเนื้อ
หนูเห็นตามตลาดนัดที่เขาขายพวกบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนอ่าอันนั้นรับจากคุณแม่
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืม
ใช่ รับจากเราหมดเลย
ใช่ แล้วก็มีแบบน้ำน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวที่เป็นขวดขวดด้วย
ทั้ง ใช่ค่ะ น้ำมะพร้าวขวด เนื้อบ้าบิ่น เนื้อทองม้วน เนื้อขนมต้มบัวลอยอะไรพวกนี้มีหมดเลยค่ะ
อืม
มีทั้งเนื้อฟ้าเนื้อเรามีทุกอย่างถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เนี่ยนะคะถ้าเข้าไปดูในเพจของโอโบมะพร้าวน้ำหอมก็ได้แล้วก็อ้ำแพทก็ได้
โอเค โอโบมะพร้าวน้ำหอมนะคะใครสนใจจะเอาไปค้าขายหรืออะไรอย่างนี้ก็คือสามารถติดต่อที่เพจคุณแม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้
เฮงๆนะคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกิจการของลูกค้ามัดนะคะก็จะประมาณนี้เนาะลูกค้าทำ มะพร้าวน้ำหอมนะคะเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทำส่งนะคะลูกค้าก็คือแบบถ้าเห็นตามตลาดนัดนะก็จะมีแบบว่าเขาขายขนมบ้าบินหรือว่าเป็นแบบน้ำมะพร้าวปั่นน้ำมะพร้าวน้ำหอมก็คือส่วนใหญ่ก็จะรับจาก คุณแพทคุณแอเอ้ยคุณคุณแพทคุณอ้ำนะคะแล้วก็ เอ่อลูกค้ามัดไปนะคะก็คือลูกค้ามัดทำส่ง ทั่วเลยนะทำเองส่งเองนะคะ รับรองว่า หอมหวาน <coughs> โอเคสำหรับใครสนใจ isuzu ก็ มานี่เลยทักเข้ามาหามาได้นะคะ <laughs> สำหรับรุ่นนี้นะลูกค้าใครสนใจนะคะแต่งครบแต่งครบแต่งแบบนี้นะคะลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะจ๊ะ ใครสนใจก็มา <laughs> ทักได้ ลูกค้าบอกว่าขี้เขิน โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมัดไปก่อนอันนี้เป็นผู้ช่วยของมัดนะคะพี่พศ
ได้ตำแหน่งเมื่อไหร่
เห็นมาทุกคลิป ผู้ช่วยขับรถนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้มีส่งมอบที่โชว์รูม เอ่ออีกหนึ่งคันนะคะเป็นรุ่นสี่ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า แซด เกียร์ออโต้สีเทาลัมโบนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ